โอ้โห เด็ก1 ขวบกินกาว เด็ก1 ขวบกินกาว เฮ้ย อะไรเนี่ย กินกาวติดคอดับอนาถ ตอนแรกพี่เลี้ยงคิดว่าเด็กกินเทียน ที่แท้เป็นกาวลาเท็กไปอุดหลอดลม แม่ฝากเด็กคือจ้างพี่เลี้ยงดูแลเด็ก แม่ไปทำงาน แล้วก็มีพี่เลี้ยงดูแลเด็ก สุดท้ายแล้วพี่เลี้ยงก็ดูแลเด็กไม่รู้เรื่องนะคะปล่อยให้เด็กกินกาวลาเท็กอุดหลอดลมโอ้โห เนี่ยนะคะเดี๋ยวอ่านข้อมูลนี้นะคะแม่สะอื้นรับศพลูกกินลาเท็กติดคอ โอ้โหอะไรเนี่ยคือเด็กเล็กอ่ะมันกำลังซนอยากรู้อยากเห็นอะไรกระจุกกระจิกบนโต๊ะนี่เก็บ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 ให้เข้าที่ ถ้าเด็กจะเล่นอะไรก็ต้องประกบเด็กไว้พี่เลี้ยงนะคะคนดูแลเด็กต้องประกบไว้จำได้หลานของโซ้ยเนี่ยตอนมันเด็กๆเนี่ยไอ้เนี่ยมันเอาไอ้ เนี่ยนะผู้ปกครองหันไปนิดเดียวเมาส์มอยกันนิดเดียวหันกลับมา ไอ้ดินสอที่มันมียางลบตรงตูดดินสอมันหักออกมาแล้วมันไปยัดจมูก แล้วก็ไปยืนเต้นระบำดีใจโชว์ให้แม่มันดูแม่มันตกใจแม่มันก็เป็นพี่สาวของซ้อยเนี่ยตกใจตายแล้วลูกเอายางลบตรงตูดดินสอเนี่ยมันหักมาแล้วยัดจมูก โอ้โหมันไม่ขึ้นไปข้างบนมันก็ดีขนาดไหนแล้วและประเภทเมล็ดถั่วมาเล่นกันอะไรกันเนี่ยโอ้ยเด็กมาเอามายัดจมูกมันมีนะมันเคยมีนะสมัยเด็กๆนั่นแหละนะคะเน่เมื่อวานนี้ ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ อำเภอคลองหลวงปทุมธานี มีญาติไปรับศพเด็กชายวัย1 ขวบ เด็กชายวัย1 ขวบชื่อว่าเด็กชายยศเฉลิมสิงห์อ่อน หรือว่าน้องปกสา น้องปกสาเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา หมอระบุว่าการตายของน้องปกสาคือ ระบบทางเดินหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน พี่เลี้ยงบอกว่าพี่เลี้ยงเด็กบอกว่าเด็กกินเทียนเข้าไปจนติดคอ แม่แล้วก็ญาติของเด็ก นำศพน้องปกสาไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าบ้านดงเด้งตำบลบ่อใหญ่อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ เหตุเกิดในพื้นที่สภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ ตำรวจก็บอกว่ารับแจ้งจากหมอ บอกว่ามีเด็กวัย1 ขวบไปตายที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์ไม่ทราบสาเหตุ ญาติญาตินำตัวขึ้นรถแท็กซี่จากซอยรังสิตนครนายก 23 นะคะเหตุเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในซอยรังสิตนครนายก 23 ญาตินำเด็กไปส่งที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์ แล้วปรากฏว่าไปถึง เด็กก็เสียชีวิตแล้ว เด็กไม่หายใจแล้วนะคะค่ะเพราะว่า ตรวจสอบแล้วเนี่ย ทางเดินหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน ก็มีการนำศพเด็กส่งไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็ศพก็ไป ศพอยู่ที่นั่นญาติก็ไปรับศพที่รพ.ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินำไปบำเพ็ญกุศลกันต่อไปที่จังหวัดมหาสารคาม ตรวจสอบเด็กเนี่ย ลำคอของเด็กมีคราบคล้ายกาวนะลำคอของเด็กมีคราบคล้ายกาว หรืออาจจะเทียนไขอยู่ก็ได้ เพราะว่าพี่เลี้ยงบอกว่าเด็กกินเทียนไข แต่ตรวจสอบแล้วมันน่าจะเป็นกาวมากกว่าเทียนไขมันมีความหนืดความเหนียวไปแปะเอาไว้ที่คอมันก็ทางเดินหายใจมันหายใจไม่ได้อะ แล้วเด็กมันก็ตัวเล็กนะ แม่ของน้องปกสาคือนางสาวพรชิตาสิงห์อ่อน นางสาวพรชิตาสิงห์อ่อนเป็นพนักงานร้านเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นทำงานเป็นกะไม่มีเวลาดูแลลูกต้องฝากลูกให้กับพี่เลี้ยงดูแล ทำงานเช้าออกกะเย็นเลย เซเว่นเขาทำงานแบบระบบเขาเป็นอย่างนั้นนะ เข้างานเช้าออกกะตอนเย็น จึงต้องจ้างคนข้างบ้าน จ้างคนข้างบ้านรู้จักกันมาเป็นพี่เลี้ยงดูแลเด็กให้เงินเดือนเดือนละ 4,000 บาท พี่เลี้ยงคนนี้เคยเลี้ยงน้องปกสามาตั้งแต่ตอนน้องอายุ3 เดือน ก่อนเกิดเหตุนางสาวพรชิตาก็ไปทำงานตามปกติ แล้วก็พาน้องปกสาไปให้พี่เลี้ยงดูแลให้ หลังจากนั้นพี่เลี้ยงบอกว่าน้องปกสากินเทียนเข้าไปติดคอจนเสียชีวิต งานนี้ตำรวจสภ.ประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะก็ต้องสอบสวน สอบปากคำพี่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงเด็กชื่อว่านางสาวอัญชลีประมูลวัย35 ปี ถือว่าละเลยต่อหน้าที่ ถือว่าผิดโดยประมาท เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย ดังนั้นโดนข้อหาประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะพี่เลี้ยงเด็กคนนี้ผิดจริง ถือว่าประมาทนะดังนั้น อันนี้เป็นอุทาหรณ์ข่าวนี้ ใครที่ไปจ้างคนอื่นดูแลลูกของเราดูแลหลานของเรา ใครไปจ้างคนอื่นดูแลลูกของเราดูแลหลานของเราก็ตามแต่และมันมีปัญหาเกิดกับลูกหลานของเราที่เราจ้างพี่เลี้ยงเหล่านั้นดูแลเนี่ยเอาผิดพี่เลี้ยงได้ เอาผิดพี่เลี้ยงได้ ว่าเกิดทำการโดยประมาทก่อให้เกิดบาดเจ็บล้มป่วยบาดเจ็บสาหัสหรือถึงขั้นตาย เอาผิดได้นะคะในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ ตรวจสอบแล้วเด็กไม่ได้กินเทียนไขเด็กกินกาวลาเท็กซ์ มีทั้งกาวลาเท็กซ์แบบแห้งแล้วก็แบบเปียก เด็กกินเข้าไปตอนที่เด็กกินกาวพี่เลี้ยงไม่ได้อยู่กับเด็กพี่เลี้ยงอาจจะเข้าห้องน้ำหรือไปทำกับข้าวหรืออะไรก็ตามแต่ ประเด็นไม่อยู่ไม่ว่าแต่ของเหล่านี้มันต้องเก็บให้พ้นมือเด็ก อย่าลืมนะเด็กไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียวหยิบนู่นหยิบนี่เอาเข้าปากเอามาลองเคี้ยวเอามาลองเล่นเอามาดมกลิ่นอะไรแบบนี้เด็กไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ย ดังนั้นใครเลี้ยงเด็กเล็กรู้มีของอันตรายอยู่ใกล้ๆมีอะไรที่เสี่ยง ก็ต้องเก็บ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 สู่ที่สูงให้หมดเข้าตู้ให้หมด เพื่อความปลอดภัยไม่งั้นน่ะถึงขั้นตายได้นะคะเนี่ยละค่ะ อ่ะ แล้วก็